เอาละครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนกันอีกเช่นเคยกลับมาอยู่เกม Dragon Ball Dokkan Battle กันอีกเช่นเคยและในตอนนี้คุณก็อยู่กันในด่านของ Fighting Spirit ในด่านที่ สอง หรือด่านที่เราจะต้องสู้กับเจ้าโกนกนั่นเองนะครับผมซึ่งด่านนี้เองก็มี mission ขึ้นมาเหมือนกับด่านของ Cooler Attack ในคลิปก่อนกันเลยนั่นเองนะก็นอกจากว่ามี mission มาแล้วก็เป็น mission เดียวกันนั่นเองนะก็คือผ่านด่านโดยไม่ใช้ไอเทมนั่นเองนะซึ่งเราก็พูดกันตรงนี้เลยก็แล้วกันว่าด่านนี้นั้นมันง่ายกว่าด่านก่อนแบบโคตรๆเลยเพราะว่าด่านก่อนเนี่ยคุณอาจจะต้องพกตัวละครแท้งตัว damage อะไรต่างๆมาแต่ด่านนี้ขอแค่คุณยืมตัวเพื่อนมาเนี่ยคุณก็สามารถผ่านได้โดยที่คุณไม่ต้องมีตัวใหม่ก็ได้คุณมีตัว อี ซี เอ ดีๆมีตัวฟรีที่แท้งในด่านได้ถาวรเลยอย่างฟีดบ้วงก็สามารถผ่านได้แบบสบายเลยนั่นเองนะครับผมอ่าก็มาดูกันแล้วกันนะว่าทีมที่ผมจัดมาก็จะเป็นทีมที่มีแต่คูลเลอร์นั่นเองนะก็โดยการนำของคูลเลอร์เหล็ก อี ซี เอ นะเพราะว่าหมอนี่สามารถนำ Wicked Bloodline ได้ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นั่นเองซึ่งในทีมส่วนใหญ่ของเราก็จะเป็น Wicked Bloodline เพราะว่า limit ของด่านนั้นให้ใช้ Wicked Bloodline กับ Special Post นะซึ่งก็แนะนำว่าจัดทีมแย้ไปนั่นแหละดีที่สุดแล้วอ่าต่อมานะก็แน่นอนว่าจะเป็นคูลเลอร์ อี ซี เอ นะเพราะว่าไอหมอนี่นั้นแข็งแกร่งโคตรๆเลยสามารถตีติด cri ได้แล้วก็ทนมือทนเท้าในด่านได้อย่างสบายเลยนั่นเองแถมยังได้รับ buff ของด่านด้วยนั่นเองอ่ะต่อมาก็เป็นคูลเลอร์ตัวฟรีนะหมอนี่ก็สามารถเอามาเล่นได้ด้วยเพราะว่าได้รับ buff จากด่านแล้วก็เป็น support ที่โอเคนั่นเองอ่ะต่อมาก็คูลเลอร์เขียว อี ซี เอ นะก็เป็นหนึ่งตัวละครที่ผมอวยนักอวยหนาแหละเพราะว่ามันสามารถเล่นในเกมสั้นได้เกมระยะกลางได้ดีมากๆเลยในทีมนี้ก็เล่นได้ดีมากๆเพราะว่าหมอนี่สามารถเอาไปเล่นกับคูลเลอร์แปลง อี ซี เอ ได้โคตรดีเลยนั่นเองต่อมาก็เป็นคูเหล็กตัวแดง อี ซี เอ นะก็หยิบมาเพราะว่ามัน support ได้แค่นั้นแหละฮะแล้วก็คูเหล็กอีกตัวหนึ่งที่ อี ซี เอ มาก็เอามา support แค่นั้นแหละจ้า <laughs> ส่วนใหญ่ก็เอามา support แล้วก็ทำ damage จากตัวละครหลักแล้วก็ตัวเพื่อนที่ยืมมาเท่านั้นแหละครับผมตัวเพื่อนก็ยืมแบบจัดหนักกันไปเลยกับคูลเลอร์ Final Form ตัวเวอร์ไวตัวดาวลุงไปด้วยจัดแบบจัดเต็มไปเลยจะได้จบด่านอย่างสบายเลยนะขอแค่ยืมตัวเพื่อนมาเนี่ยก็ผ่านด่านได้แบบโคตรง่ายเลยนั่นเองปะลุยกันเลยก็แล้วกันนะกับการผ่านด่านแบบ no item แบบสบายสบายนะก็ออกโลมาไม่ค่อยดีนะเพราะว่าผมไม่อยากให้โลออกมาแบบนี้เลยเพราะว่าตัวลิงก์มันจะออกมาไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะผมก็จะไปแบบนี้แล้วกันแล้วก็ลด damage ไอหมอนี่สักนิดหนึ่งแล้วก็ลด damage ไอหมอนี่อีกนิดหน่อยแล้วก็โจมตีที่หมอนี่ไปเลยอ่ะแล้วรอบหน้าเนี่ยผมก็จะสลับตัว Final Form Cooler ให้มาอยู่คู่กับตัว อี ซี เอ ก็จะได้คู่ลิงก์ที่ดีแล้วก็เล่นอย่างสบายๆมาตัวนี้ก็จะ stack ไป คูลเลอร์ก็ถ้าเบิ้ลสามทีก็จะ defense แบบสุดๆเลยนะเพราะตอนนี้ก็ถือว่าสุดๆแล้วแหละเอาจริงๆตอนนี้ก็เก่งโคตรๆแล้ว อ่ะลดเบิ้ลไหมอ่าเบิ้ลแต่ไม่เป็นไม้ตายเบิ้ล potential อ่าเบิ้ลสองครั้งแล้วตอนนี้โกคูก็จะตีคูลเลอร์ตัวนี้ไม่ค่อยเข้าแล้วคูลเลอร์ก็จะอึดมากๆแล้วก็โกคูก็จะตีไม่เข้าด้วยแล้วถือว่าสบายโคตรๆเลย อืม อ่า โอเค อ่า ต่อมาคูเล็ก เราก็จะให้คูเล็กไปยืนกับคูเลอร์ของเพื่อนแล้วกันนะ เพราะว่ามันก็พอลิงก์กันได้โอเคอยู่ อืม แล้วก็เอาแก๊ง Final Form ให้มายืนข้างกันจะดีหน่อย มา ก็จะแยกแบบนี้ แล้วก็ให้คูเลอร์ตัวนี้ตีไอ้นี่ไปเลย จัดจัดหนักจัดเต็ม เก็บบอลกันแบบเต็มที่ไปเลยทุกคน โอเค คูเลอร์ตอนนี้ก็โดนตีไม่เจ็บหรอก แถมนี้ไม่ดีน่าจะฆ่าหมดโลตรงนี้ไปเลยด้วย อ่ายังฆ่าไม่ได้ damage อย่างน้อยอยู่ เพราะว่าด้วยผลว่าลิงก์บิ๊กแบดบอสอะไรต่างๆมันหายไปเนาะ แถมยังไปชื่อซ้ำกับ อี ซี เอ ด้วย มันก็เลยนิดนึงแหละ น่าเสียดาย น่าเสียดาย แต่ก็เก่งนะ ก็เป็นอีกตัวนึงที่อยากได้เหมือนกันนะ เพราะว่ามันก็แบกตัวร้ายแบบสุดๆเลยนะ ก็ผ่าน red zone อะไรต่างๆ ก็ก็ต้องใช้มันนะ ไม่ว่าจะเป็น red zone ของ เอ่อคูเลอร์ที่เพิ่งเพิ่มเข้ามา red zone โบลี่ red zone ปลาดุกอะไรต่างๆ ก็ต้องใช้ไอ้หมอนี่เลยนะ แถมไม่ยังด่าน Fighting Spirit เนี่ยก็ต้องใช้มันด้วยนะ ในช่วง phase เอ่อด่านท้ายๆเองก็ยังต้องใช้มันด้วยเหมือนกันนะ โอ้โห ดูเนี่ย ดูมันดิ โคตรจะเก่งเลย แม่อยากจะได้สักตัวมาครอบครอง รอก่อนนะ ผมว่าผมก็ต้องก็ต้องได้แหละ ถ้าไม่ได้ก็ก็ไปรอแลกปีหน้าเอาก็แล้วกัน <laughs> แบบหมดหมดสิ้นซึ่งความหวังไปแล้วอะนะ อืมไปคูเลอร์ ทีไปแบบตายไปเลย เบิร์นสองครั้งด้วยเพราะนั้นโกก็น่าจะตายแบบทันทีทันควันเลย อืม ตายไปแบบ ตายแบบเรียบร้อย โอเค มาตรงนี้ผมก็แปลงร่างคูแดงไปเลยก็แล้วกัน ก็เน้น damage ไปเลย ตอนนี้ defense น่าจะแบบกรุ้มกริ่มนิดนึง เพราะ stack ไปแค่สองครั้งเท่านั้นเองอ่า defense สามแสนก็ใช้ได้เพราะว่า support ถึงสองตัว อ่าลุยกันไปเลย ตายแบบฉับพลัน อืม มา ขอแบบจัดหนักเบิ้ลสักสี่ทีแล้วก็จบในรอบรอบเดียวไปเลยก็ได้นะ ไม่เกรงไม่ต้องเกรงใจตัวเพื่อนก็ได้ ถึงแม้ตัวเพื่อนจะดาวรุ้งแต่ก็ผ่านได้แบบสบายๆเลยนะ อืม สักสักสี่ทีเอาไปเลย ไม่เบิ้ลสักสี่ทีสักหน่อยแหละเอ้ย สักหน่อยไปละโอเค ยังดีว่าเบิ้ลจากโพนะ ก็ใช้ได้อยู่ ถ้ามันเบิ้ลติดสักสี่ทีเนี่ยยังไงนี่โกก็คือไส้ไส้ทะลักแล้วก็ตายแบบทรหดไปเลย ดิ้นทุรนทุรายแบบตายอย่างอนาถเนี่ยแทบตายแล้วแทบไม่ต้องใช้ตัวใหม่ก็สามารถผ่านได้อย่างสบายด้วยเช่นกันนะเนี่ยเอาจริงๆ อ่าไปเดดแฟตนะก็ก็ก็ไม่จ้าบเท่าไหร่สู้ตัว แอล อาร์ ก็ไม่ได้ตัว แอล อาร์ ท่าเท่กว่าเยอะเลย อืมไปซูเปอร์โนวาตัวฟรีที่แบบเออก็ก็ก็โอเคแหละชนะทางยังโดนเจ็บเหมือนกันนะเนี่ยแต่ด้วยความที่เป็นตัวฟรีแหละโอเค มาเอาไอ้หมอนี่ไปรับเท้าก็แล้วกันนะหมั่นไส้โดยเฉพาะ <laughs> อ่ะได้เวลาชีเหนกันละตายซะเถอะ ตอนนี้ถ้ายิงไม้ตายมาก็ไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่ด้วยนะดีไม่ดีเนี่ยคูลเลอร์ตัวเพื่อนก็ไม่ได้ใช้ซะด้วยน่าจะจบกันแบบว่องไวสุดๆเลย <laughs> อย่างที่บอกนะว่าด่านนี้มันง่ายแบบโคตรๆง่ายเลย เนี่ยแทบตายแล้ว <laughs> ตายตายซะได้เวลาเดดแฟตแบบสวยๆแล้วเมื่อกี้เดดแฟตตัวฟรีไม่เท่ต้องนี่ใช้ตัว แอล อาร์ เพื่อนแบบโคตรเท่ไปเลย อือเดดแฟลชตายไปซะซานาโกคูคุงนะฮะก็ด้วยความที่ว่ามันจบแบบเร็วโคตรๆเลยนั่นเองนะซึ่งก็อาจจะทำให้คลิปมันสั้นแบบสุดๆไปเลยเพราะฉะนั้นก็ลุยสักสองทีมก็แล้วกันนะเพราะด่านมันง่ายกว่าด่านก่อนแบบโคตรๆเลยนั่นเองนะปะไปลุยกันในทีมที่สองอีกสักนิดสักหน่อยก็แล้วกันนะ เอาละฮะก็มาต่อกันในทีมที่สองก็แล้วกันนะฮะเพราะว่าในทีมแรกเนี่ยมันผ่านไปแบบไวเหมือนโกหกกันเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นก็เปลี่ยนทีมเล่นกันสักนิดหนึ่งบ้างก็แล้วกันนะโดยรอบนี้เราก็จะไม่ยืมตัวใหม่ที่เป็นตัว Worldwide แล้วกันยืมเป็นตัว อี ซี เอ ก็แล้วกันนะแล้วก็พกฟรีเข้ามาเล่นบ้างกันแล้วกันนะให้เขาไม่น้อยใจสักนิดหนึ่งนะทั้งฟรีกล้ามแดง อี ซี เอ แล้วก็ฟรีกล้ามตัวสีฟ้าที่สามารถตีโกคูแบบติดคริแบบสะใจสุดๆกันไปเลยนั่นเองแถมยังมีแท้งจ้าบๆอย่างฟรีตัวฟรีเอามาเล่นด้วยให้ได้หยิบตัวอื่นมาเล่นบ้างนะเพราะหยิบวายมาเหมือนเหมือนรังแกด่านสักนิดนึงมาอ่อนให้ด่านบ้างสักเล็กน้อยก็แล้วกันนะอ่าลุยกันเลย เปิดมาได้ฟีดแบบจังหนักจังเต็มกันไปเลยทีเดียวนะก็ให้คูลเลอร์สองตัวนั้นมันยืนคู่กันไปเลยกันแล้วกันเนาะแล้วเราก็จะแปลงร่างตัวหนึ่งแล้วก็ไม่แปลงร่างอีกตัวหนึ่งก็แล้วกันมาเปิดมาก็ปาดคอโกฮังไปก่อนเลยก็แล้วกันนะถือว่าโลก็อยู่ในเกณฑ์ที่ผมพอจะโอเคได้อยู่จริงๆผมอยากให้เอ่อฟีดม่วงเนี่ยมาอยู่กับเราเราสักตัวหนึ่งก่อนนะ มาออนให้ด่านสักนิดหนึ่ง damage แบบกุ้มกริ่มเลยนะสำหรับฟีดใน lead หนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะถือว่า damage หดมาเยอะเหมือนกันเนาะถ้าเทียบกับคูลเลอร์ที่แบบว่าตีแบบตัว อี ซี เอ ยังตีได้ขนาดนี้เลยนะเอาจริงๆตัว อี ซี เอ ตีแรงพอๆกับตัว แอล อาร์ ปลดสามทางเลยเว้ย <laughs> ใช้ได้เลยไม่ได้แต่เมื่อกี้เรายืม lead สองร้อยไงอ่ะแต่ก็แต่ก็ใช้ได้อยู่แล้วจริงๆเบิ้ลสามทีไปเลยไหมล่ะอันแน่โดนไม่ตายสักหน่อยนึงอ่ะก็ได้เยอะ เออเจ็บสุดๆไปเลยอ่ะแทบตายอ่ะ ถือว่าจุกใช้ได้เลยนะเนี่ยเอาจริงๆ มาเดดบีมตอนนี้เราก็อยู่ในสภาวะที่เรียกได้ว่าใกล้ตายกันสุดๆไปแล้วเนาะสะใจสุดๆเลยคือถ้าไม่ใช้คูลเลอร์เนี่ยยังไงมันก็เป็นการ challenge เล็กๆแล้วแหละว่ามันจะยากขึ้นมานิดนึงนะ เอ้ยอย่าเพิ่งฆ่าเด้โอเคอ่ะเอาคูลเลอร์ไปลด attack มันซะ อืมไปแบบเหนื่อยๆเอื่อยๆสุด มา challenge ตัวเองไปเลยเนี่ยโอเคคูลเลอร์โดนแบบเจ็บโคตรๆรอบหน้าเราก็จะแปลงร่างตัวหนึ่งแล้วก็ไม่แปลงร่างตัวหนึ่งให้มันยืนด้วยกันนะรอบนี้คงหวังแค่ว่าคูลเลอร์จะไม่ฆ่ามันแล้วถ้าคูลเลอร์ฆ่าเนี่ยมันจบเลยนะจบเลยนะรอบหน้าที่โดนตีแล้วก็แล้วก็ตายแบบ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 รันทดโคตรๆโอเคคูลเลอร์ไม่เบิ้ลไม้ตายนะตัวเพื่อน เหลือแค่ตัวเราเนี่ยแหละตัวเราก็ไม่ต้องเบิ้ลก็ได้นะ <laughs> อ่อนอ่อนให้ด่านไปสุดๆแล้วเนี่ย พอแล้วเพื่อนพอแล้วลูกอืมโอเค ได้อยู่ได้อยู่โอเคมา หมอนี่ก็จะลด Attack Defense เข้าไปอีกทีนึง อ่าแล้วก็หมอนี่ก็แทงได้ดีมากๆแล้วด้วยโอเค มาเอาฟีดเขียวมารีเลือดสักนิดนึง โอเคแล้วก็เปลี่ยนนิดนึงเอาฟีดแดงมาไว้ตรงนั้นแล้วกันนะเพราะว่าฟีดแดงเราก็ชนะทางในรอบหน้าน่าจะสบายใจมากกว่าเนาะอืมโอเคเอาไว้อย่างนี้ก็ได้ อ่าแล้วก็ฟีดนี้เก็บบอลสีสักนิดนึงโอเค ฟรีตอนนี้โดนตีก็คงไม่เจ็บแล้วแหละฟรีแปลงเรา อ่ะ stack ไปสักนิดนึง เออ อีกสักทีได้ไหมโอเค เบิร์นไม่ตาย เบิร์นแบบน่ารักกรุบกริบกันเลยทีเดียว มารอบนี้เข้าสู่คูลเลอร์ขั้นเทพของเราเราก็จะแปลงร่างหนึ่งตัว ซึ่งก็คงจะแปลงที่ตัวเพื่อนกันแล้วกันนะ เพราะว่าตัวเพื่อนมันดาวรุ้งมันจะตีแรงมากกว่าตัวผมที่ปลดมาสองทางเท่านั้นเอง มาจัดนาแบบหนักๆ มาตัวเรามี defense สามแสนแล้วตัวเพื่อนสี่แสนด้วยความที่ว่ามันปลดเยอะกว่าแล้วมันก็เลยดูเดือดกว่านิดนึง แล้วก็ผลพวงจะ support จากคูลิซ่าปาลุย มา เปลี่ยนตัวเล่นบ้างเนี่ย <laughs> มันลด defense ได้ไหมถ้าลด defense ได้นี่ก็แปลว่าเราก็เบิ้ลสามทีผมก็ไม่ได้สังเกตด้วยนะว่ามันลด defense ได้หรือเปล่า ลดไม่ได้นะเพราะกับว่าตัวเราถ้าเบิ้ลตรงนี้ก็คือเบิ้ลจากโพเท่านั้นนะตัวเราเบิ้ลจากโพซะด้วยน่ารักกรุบกริบสุดๆ ไม่สามารถลด attack defense ได้นะก็นี่เป็นอีกหนึ่งข้อเสียของเจ้า Cooler อี ซี เอ แหละ แต่ก็โอเคแล้วการ stack มันถือว่ามัน stack ไวมากๆแล้ว มาดูตัวเพื่อนต่อยกันไปอีกแปดล้านนะโอ้โหแรงใช้ได้เลยลิงก์เต็มแล้วก็ support สองตัวนะตีพอกับ แอล อาร์ เลยเนาะใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ อืมดอกเดียวแทบตายสกิดอีกทีหนึ่งก็ตายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะฮะก็จบกันไปกับทีมที่สองนะฮะก็ถือว่าเล่นเอ่อเล่นแบบอ่อนให้ด่านด้วยก็แล้วกันนะเพราะว่าด่านมันจบแบบง่ายมากกว่าก็อย่างที่บอกนะว่ามันง่ายกว่า Cooler Attack แบบโคตรๆเลยแทบไม่ต้องใช้ตัว Y ก็สามารถผ่านได้ด้วยเช่นกันนะขอแค่มี Cooler อี ซี เอ ก็ผ่านได้อย่างง่ายๆแล้วนั่นเองนะครับผมเพื่อนๆถูกใจทีมไหนก็หยิบไปเล่นได้ทั้งสองทีมเลยนะครับผมอาจจะเล่นมาทีมแรกแล้วก็จบไวๆหรือเบื่อแล้วก็มาเล่นทีมสองเพื่อลดเพิ่มความเมามันในการเล่นก็ได้ด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับผมอ่าก็จบกันไปเป็นเพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะสำหรับคลิปคลิปนี้ก็ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์แล้วก็กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับกำลังใจของทุกคนนั้นมีค่ากับผมเสมอนะแล้วก็ขอเป็นกำลังใจกลับให้เอ่อต้องบอกแบบว่าเป็นกำลังใจกลับไปให้กับทุกคนด้วยเช่นกันนะครับขอขอบพระคุณมากๆที่เข้ามารับชมกันในตอนนี้ก็ต้องขอจบกันไปแต่เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ